สวัสดีค่ะ โลกปัจจุบันเป็นโลกของยุคแบบไหนระบบใด วันนี้เราจะมาฟังกันค่ะว่าผู้นำจีนคิดอย่างไรต่อระบบโลกในปัจจุบัน ผู้นำจีนนะคะต้องการจะสร้างระบบรูปแบบของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใหม่บนพื้นฐานของอันที่หนึ่งเลยค่ะ เหอผิงก็คือสันติภาพนะคะ เหอผิง สันติภาพ เนื่องจากว่าโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะ เขาบอกว่าก็ไม่ใช่โลกของยุคสงครามเย็นแล้ว ประเทศต่างๆเนี่ยเข้าสู่ของยุคของการพัฒนา เราควรต้องมาสร้างสันติภาพและการพัฒนานะคะ การพัฒนาภาษาจีนก็คือฟ้าจาน ฟ้าจาน คือการพัฒนา บอกว่าประเทศในโลกนี้นะคะ จะไม่มีประเทศใดที่จะเป็นผู้นำเพียงประเทศเดียวแล้ว ทุกประเทศจะต้องมาร่วมมือกัน เหอจั่ว เหอจั่ว คือความร่วมมือค่ะคำ keywords คำที่สี่นะคะ ที่เรามักจะได้ยินผู้นำจีน สีจิ้นผิงเนี่ยพูดอยู่บ่อยๆ ก็คือเราร่วมมือกันแล้วเราต้องชนะด้วยกัน ก้งอิง ก้งอิง ชนะด้วยกันนะคะ keyword สี่คำนี้เป็น keyword ที่ผู้นำจีนพูดในเกือบทุกๆเวทีในทุกๆการประชุมของเขาเองและในการประชุมระหว่างประเทศนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยกดไลค์และกดแชร์นะคะ มาพบกับเราได้ใหม่ใน Panda พารู้จีน ผู้นำจีนคิดอย่างไร พบกับเราในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ